เกษตรพารวย
น้ำมันแพง เราใช้สกุตเตอร์ไฟฟ้ากันดีกว่าครับ ใช้ปุ๋ยดี ลุ้นสกุตเตอร์ไฟฟ้าเท่ๆบ่าวสเลเต จัดให้ สกูตเตอร์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ ไม่ต้องเติมน้ำมัน วิ่งใช้งานได้ 70 กิโลเมตร รองรับน้ำหนักได้ 180 กิโลกรัมจำนวน 5 คัน ง่ายๆ เพียงซื้อปุ๋ยเต่าเทอร์โบ ปุ๋ยอามิเมททุกกระสอบ หรือกรดพญานาคฝาแดง 5 แพ็ควันนี้ มีสิทธิ์ลุ้นสกูตเตอร์ไฟฟ้า รุ่นใหม่ล่าสุดได้เลย
รวยรวยรวยเกษตรพารวย
ซื้อปุ๋ยเต่าเทอร์โบที่ร้านวันนี้ รับคูปองชิงโชค 1 กระสอบต่อ 1ใบ เขียนชื่อที่อยู่ เบอร์โทรศัพท์ฝากส่งที่ร้าน จับรางวัลผู้โชคดี 1 ธันวาคม 2565 ใช้ปุ๋ยเต่า ลุ้นสกูตเตอร์ไฟฟ้าเท่ๆบ่าวสเลเต จัดให้ครับ